หลีกเลี่ยงอาหารประเภทที่มี ไขมันค่ะหนูไม่รู้
รสเผ็ดจัดค่ะเรา โรคกระเพาะเดี๋ยวกระเพาะทะลุ
อ๋อ เผ็ด เผ็ดไม่
อ่า
เผ็ดไม่ใช่รสนะคะ
เผ็ดค่ะ ห้ามกินรสเผ็ดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ
รู้
พวกชากาแฟก็ไม่ก็กินน้อยๆอะค่ะลูกด้วยรสชากาแฟด้วยนะค่ะ เอ้ยดูภาพกันเถอะ <laughs> เอาแค่คำแปลก็พอไหมลูก มันเป็นภาพอะไรเรายังงงอยู่เลยนะเนี่ย โรคอะไรว่างั้นเถอะค่ะ ที่หนูอ่านเมื่อกี้หนูว่ามันเป็นโรคอะไรบ้าง
ฮะ ก็กรดไหลย้อนศัพท์คือ